สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่BAS GARAGE ครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า W204 รถดีที่ช่างแนะนำ อ่ะครับผมจะมาเล่าไทม์ไลน์ของเจ้า W204 ให้ฟัง มันเปิดตัวมาใน W204 เนี่ย ต่อจาก W203 ที่เป็นตาถั่วนะ เปิดมาตอนประมาณปี 2007 ครับ แล้วตอนนั้นนะโมเดลที่เรารู้จักกันเลยเนี่ย C200 Compressor C230 อะไรพวกเนี้ยนะ แล้วพอตอนนู้นก็จะมัน minor change ละ ก็คือ facelift แหละ ประมาณปี 2011 ซึ่งตอนนั้นนะผมเนี่ยเข้าไปทำงานที่เบนซ์ตลิ่งชันใหม่ๆพอดีเลย เป็นเซลล์ใหม่เลยกิ๊กก๊อกเลย ตัวพอมันเปลี่ยนมา minor change ตัวเนี่ยตอนนั้นน่ะเบนซ์ใช้คำว่า the new C class นะเบนซ์ไม่ใช้คำว่า facelift ไม่ใช้อะไร แต่เรารู้กันมันคือ facelift หรือ minor change นั่นแหละ ใช้คำว่า the new C class เลยเพราะว่าโอ้โหมันเปลี่ยนมาหมดเลยนะ เปลี่ยนไฟ เปลี่ยนจอข้างในจอข้างในตัวก่อน facelift ก็จะเป็น pop up นะอันนี้ก็จะเป็นฝังเข้าไป เปลี่ยนเครื่องยนต์เครื่องยนต์จากคอมเพรสเซอร์มาเป็น CGI แล้วเบนซ์ก็ใช้คำคำหนึ่งว่า Blue Efficiency คือแบบโอ้ยฉันรักโลกมาก CGI มันก็คือเครื่องหัวฉีดแหละ ฉีดเข้าห้องเครื่องโดยตรง เอาง่ายๆเอาง่ายๆภาษาง่ายๆคือแรงขึ้นประหยัดขึ้น คือแรงกว่าคอมเพรสเซอร์ประหยัดกว่าคอมเพรสเซอร์นั่นแหละ ก็มาใส่กับเครื่องตัวนี้ และพอ facelift มาตอนนั้นเกียร์ตัวคอมเพรสเซอร์ก็จะเป็นเกียร์5 speed ใช่ไหมพอมาตัวนี้ปุ๊บจะเป็นเกียร์7 speed โอ้โห smooth ขึ้น ประหยัดขึ้น และที่ผมบอกว่าทำไมช่างถึงบอกว่าแนะนำผมอยู่กับวงการนี้มา10กว่าปีเนี่ยผมจะสนิทกับช่างทุกคนเลยเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะ ถ้าเบนซ์ถ้า C Class เนี่ย204 ถ้า E Class ก็211 212 โอ้โห ซ่อมแล้วจบครับคำว่าไม่จุกจิกคือ โอเค มันมีโอกาสที่มันจะเสื่อมตรงนั้นเสื่อมตรงนี้เสื่อมมันรถมันใช้งานครับ แต่ซ่อมแล้วจบ ไม่มีไม่จบ ซ่อมง่ายมาก maintenance ง่าย ซ่อมง่าย อะไหล่ไม่แพง อะไหล่ OEM มีเยอะมาก นั่นแหละครับ ที่ผมบอกว่าทำไมช่างถึงแนะนำอ่ะแล้ววันนี้ครับเราก็อยู่กับเจ้า C250 C250 ตัวนี้เป็นชุดแต่ง AMG ครับ มันพิเศษยังไง ตอนนู้นเนี่ยที่มันขายกันเนี่ย มันจะมี C200 Standard ก็ออปชั่นไม่ค่อยมีครับ เบาะเป็น semi ไฟฟ้าเดินหน้าถอยหลังต้องดึง C200 Elegant ครับ ก็ชุดแต่ง Elegant มีดาวลอยข้างในหรูหราลายไม้ C200 AV Avantgarde Avantgarde ก็สปอร์ตแล้วครับ แล้วก็เป็น C250 ที่เป็น Avantgarde ก็คือ C250 กับ C200 ต่างกันยังไง เอาเครื่องยนต์นะครับ C200 เนี่ยเครื่อง 1,800 184 แรงม้า แต่ C250 เนี่ยเครื่อง 1,800 เหมือนกันครับ แต่ 204 แรงม้าและล็อตสุดท้ายประมาณปี 13 เนี่ย เบนซ์ไทยแลนด์ครับ ใส่ชุดแต่ง AMG มาในรุ่นท็อปที่เป็น C250 มาเลยเป็นชุดแต่งแบบนี้ครับ AMG หมดเลย โอ้โหดูสเกิร์ต ดูล้อแม็กนะครับแล้วตัวนี้พิเศษครับ ก็คือ พอเป็น AMG แล้วนะ ไฟครับ เป็น ILS ครับ Intelligent Light System ไฟ ILS ตอนนั้นครับ โอ้โห มันพลิกปุ๊บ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 คือตอนนู้นนี่มันหูสุดยอดมากๆครับ ปกติถ้าเป็นตัวเริ่มหรือเป็นอะไรพวกเนี้ย พวก C 200 Classic หรือ Standard หรืออะไรพวกเนี้ย ไฟเป็นฮาโลเจนนะครับไฟที่เป็นซีนอนครับ ยังไม่ใช่ LED ยังไม่ใช่ LED แต่เป็นซีนอน Keyless Go ครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปประมาณ 3 ล้านกว่าบาท รถปกติต้องใช้กุญแจมาก็ Keyless Go ครับ เมื่อ 10 ปีแล้วมี Keyless Go นี่ต้องเป็นรถตัวท็อปเท่านั้นนะครับ S Class ตัวท็อป E Class ต้องเป็นพวก E 300 V6 อ่ะนี่ Keyless Go ครับดู ม่านหลังครับไฟฟ้า เดี๋ยวให้ดูข้างในดูรอบคันก่อน นี่มาดูคุณดู bumper นี่สวยงาม 250 250 แต่ตัวนี้ไม่มีซันรูฟนะ สมัยก่อนรถยังไม่ฮิตซันรูฟเพราะว่าการเอาซันรูฟเข้ามาประกอบหรืออะไรพวกเนี้ย คนไทยยังรู้สึกว่าหุ้ยซันรูฟร้อนแต่เดี๋ยวนี้โอเคมันต้องมีอะเท่อะพาโนหรือซันรูฟอะไรพวกเนี้ยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในครับอันนี้มาดูนี้ก่อนมาดูมุมนี้ก่อนดูมุมนี้เลย พอมี Keyless Go แล้วมี push start ครับ มี push start นะครับพวงมาลัย AMG ครับพวงมาลัย AMG Harman Kardon เครื่องเสียง Harman จ้า เป็นไง เป็นไงครับ Harman นะครับ ชาวร็อกนะครับ ชาวร็อก ชาวร็อกเบาะ memory seat ครับสองฝั่งสามตำแหน่งสองฝั่ง ตามสไตล์เบนซ์ข้างในตัวนี้ครับเป็นจอ command เป็นจอ command ที่มี navi บลูทูธฟังเพลงได้ครับ ขับเคลื่อนล้อหลัง เกียร์7 speed นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาชมด้านในว่ามันสวยแค่ไหนอ่ะพอเราพาเข้ามาด้านในนะครับ นี่เป็นอเวนการ์ดแล้วนะ ลายไม้สีดำ navi ครับ ปุ่มไม่มีลอกเลยนะโอ้โหเนียนกริบเจ้าของเดิมดูแลดีมาก เจ้าของมือเดียวครับคันนี้ ไมล์คันนี้61,907อ่ะผมพูดเป็น62,000แล้วกันคันนี้ลูกค้าเก่าออกเบนซ์พระราม3ครับมือเดียว service มาเลย service ตลอด แล้วก็ตัวนี้มีกล้องมองหลังนะครับโอ้โหรถสมัยก่อนถ้าจะเอากล้องมองหลังเนี่ย ต้องตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปเท่านั้นนะครับ บางทีตัวท็อปยังไม่ใส่มาให้เลยนะครับนี่กล้องมองหลังชัดมากครับ ผมไม่ลอกครับเนียนกิ๊บกิ๊บนี่เมื่อกี้บอกไปม่านหลังไฟฟ้านะม่านหลังไฟฟ้ามาแล้วม่านหลังไฟฟ้าตรงนี้มือนะจ๊ะมือ นั่นแหละครับโหสุดยอดมากขับดีมากขับดีมากผมเคยใช้ตัวนี้อยู่แต่เป็น C 200นะ204สมัยก่อนผมใช้เนี่ยผมขับไปต่างจังหวัดเนี่ย14-15 โลลิตรได้นะขับไปพัทยาอะไรครับใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเนี่ยประมาณสัก10 โลลิตร250ก็ไปบวกลบคูณหารเอาเองนิดหน่อยนะครับแต่สะใจกว่าแน่นอน นะพวงมาลัยนี่พวงมาลัย AMG พวงมาลัยสปอร์ตได้เป็น D-shape นะครับ เบาะเนียนครับ เบาะใช้ได้เลยคือรักษามากนะครับ มี USB อยู่ในนี้นะครับ แอร์เนี่ยไอช่องเนี่ยผมชอบมาก ช่องนี้นะ เป็นรุ่นที่แบบเฮ้ยตอนนี้ผมก็งงว่ามันคืออะไรอ้าวมันเปิดปิดแอร์ครับมันมีแอร์อยู่ในช่องเอกสารแปลว่าอะไร มันจะไม่ร้อนนะพอไม่ร้อนเอกสารจะไม่กรอบโอ้โหโคตรชอบเลยผมโคตรชอบเลยโรคจิต เอาด้านท้ายครับ เป๋าเดินทาง2ใบใบใหญ่ได้นะได้อยู่นี่ โอเคเลยกว้างนะ แต่ไม่ได้กว้างมาก ถ้าจะเอากว้างมากๆนู่นไป SUV <laughs> พูดทำไมวะ คันนี้ครับเติมน้ำมันก็ เบนซิน 95 แก๊สโซฮอล์95 สูงสุดได้ E20 ครับ อยู่ที่ท่านว่าท่านอยากเติมอะไรนี่กล้องหลังอยู่นี่ กล้องตัวนี้เป็นกล้องจากโรงงานนะครับสมัยก่อนยังไม่หุบเข้าไปเดี๋ยวนี้มันจะหุบเข้าไปนะ สมัยก่อนจะเอาอะไรมากอ่ะนี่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 นะ นี่ไง นี่ bumper ครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับเซ็นเซอร์รอบคันเซ็นเซอร์แท้จากโรงงาน นะ ล้อแม็ก AMG ครับ ให้ดู ขอบ18 AMG ยาง ยังไม่ใช่ run flat นะก็มียางอะไหล่อยู่ท้ายรถนะครับครับถึงเวลาที่เราต้องขายของกันแล้วครับ เจ้า C250 คันนี้ครับ ปี 2013 ครับไมล์แค่ 62,000 เท่านั้นครับรถเจ้าของมือเดียวครับรถออกเบนซ์พระราม 3 ครับเป็นรถ Mercedes-Benz Thailand ครับ เป็นตัวท็อปที่เป็นล็อตที่เป็น AMG ครับออปชั่นแน่นๆเหมือนที่เมื่อกี้ผมเล่าไปคันนี้ครับ 799,000 บาทแค่นั้นพอครับ โอ้โห 799,000 กับรถสมัยก่อน3 ล้านกว่าออปชั่นแบบนี้สภาพแบบนี้ไมล์แบบนี้ครับ ถูกมากๆแล้วครับ ช่างยังบอกว่าน่าสนใจครับยังบอกว่าซ่อมง่ายครับโอ้คันนี้เลยนะครับเครดิตดีดอกเบี้ยพิเศษเดี๋ยวผมจัดให้ครับ รถสวยมาอีกแล้วครับ Rare Item ปกติส่วนใหญ่ในตลาด C 200นะครับ250หายากมาก สำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ ก็วันนี้แหละ <laughs> วันต่อวันนี้ก็เป็นวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ <laughs> สวัสดีครับ happy เย้ นะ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  สมัยก่อนขับคันนี้นะขับคันนี้โอ้โหอย่างเฟี้ยวอ่ะนะขายไปแล้ว <laughs> เปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นซีคูป <laughs> โย่